วันนี้ช่อง Drive X พาทุกคนมาพบกับรถขุดไฮดรอลิกระดับตำนานรุ่นใหญ่ที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Kobelco SK350 รุ่นปี 2026 รถขุดที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์งานหนัก งานใหญ่และงานต่อเนื่องในทุกสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่งานเหมืองงานถนนไปจนถึงงานโครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศ รุ่นนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นที่ผสานพลัง ความประหยัดและความทนทานเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ทันทีที่มองเห็นตัวเครื่องสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ที่แข็งแกร่ง ดุดันแต่ยังคงความเรียบหรูตามสไตล์ของแบรนด์ สีตัวถังที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยให้ดูโดดเด่นในไซต์งาน โครงสร้างเหล็กถูกเสริมความแข็งแรงในจุดสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นบูมอาร์มหรือช่วงล่างทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่ารถขุดรุ่นนี้พร้อมรับมือกับงานหนักตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความล้า หรือการสึกหรอที่รวดเร็วเกินไป หัวใจหลักของ Kobelco SK 350 ปี 2026 คือเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงที่ผ่านมาตรฐานไอเสียยุคใหม่ ให้พลังที่สม่ำเสมอแรงบิดมาเต็มตั้งแต่รอบต่ำช่วยให้การขุดการตักและการยกวัสดุหนักเป็นไปอย่างราบรื่น จุดเด่นสำคัญคือการบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่ฉลาดขึ้น ระบบจะปรับการจ่ายน้ำมันตามลักษณะงานแบบอัตโนมัติทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนระยะยาว ระบบไฮดรอลิกของรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายหลัก การตอบสนองของคันบังคับมีความแม่นยำสูง ผู้ควบคุมสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของบูมและอาร์มได้อย่างนุ่มนวล ไม่กระชากแม้ในงานที่ต้องการความละเอียด เช่นการปรับระดับพื้นหรือการทำงานใกล้โครงสร้างสำคัญ ความแรงของระบบยังคงอยู่เต็มที่เมื่อจำเป็นต้องขุดดินแข็งหรือหิน ทำให้ทำงานได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้องโดยสารของ Kobelco SK 350 รุ่นปี 2026 ถูกออกแบบใหม่เพื่อความสบายสูงสุดของผู้ขับขี่ ภายในกว้างขวางลดเสียงรบกวนจากภายนอกเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีแม้ต้องนั่งทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า แผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ให้ข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นสถานะเครื่องยนต์อัตราการใช้น้ำมันหรือระบบเตือนความปลอดภัยต่างๆ ในด้านความปลอดภัยรุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งผู้ควบคุมและทีมงานในไซต์ ระบบกล้องรอบคันช่วยลดจุดบอดทำให้มองเห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ระบบเตือนการทำงานผิดปกติจะช่วยแจ้งเตือนทันทีเมื่อเกิดปัญหา ลดความเสี่ยงต่อความเสียหายใหญ่ในอนาคต นอกจากนี้โครงสร้างห้องโดยสารยังถูกออกแบบให้แข็งแรง ปกป้องผู้ขับขี่ในกรณีเกิดเหตุไม่คาดคิด อีกหนึ่งจุดที่ผู้ใช้งานหลายคนให้ความสนใจคือเรื่องการบำรุงรักษา Kobelco SK 350 ปี 2026 ถูกออกแบบให้ดูแลรักษาง่ายจุดตรวจเช็คต่างๆ เข้าถึงได้สะดวกช่วยลดเวลาการหยุดงานเพื่อซ่อมบำรุง อะไหล่มีความทนทานอายุการใช้งานยาวนานทำให้ต้นทุนในการดูแลรักษาต่อปีลดลงอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการรถขุดที่พร้อมทำงานได้ตลอดเวลา เมื่อนำไปใช้งานจริงในไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ รถขุดรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงพลังและความเสถียรอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินปริมาณมาก การตักหินหรือการยกวัสดุหนักตัวรถยังคงทรงตัวได้ดีไม่โคลงเคลงทำให้การทำงานปลอดภัยและรวดเร็วมากขึ้น ประสิทธิภาพที่ได้ช่วยลดระยะเวลาการทำงานโดยรวม ส่งผลให้โครงการเสร็จตามกำหนดหรือเร็วกว่าที่คาดไว้ สำหรับงานเหมือง Kobelco SK350 ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ด้วยพลังขุดที่สูงระบบไฮดรอลิกที่ทนทานและโครงสร้างที่ออกแบบมาสำหรับงานหนักโดยเฉพาะ รถขุดรุ่นนี้สามารถทำงานต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่โหดได้อย่างมั่นใจ ลดความเสี่ยงจากการหยุดงานกระทันหัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับผู้ประกอบการ อีกหนึ่งความโดดเด่นของรุ่นปี 2026 คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยบริหารจัดการรถ ผู้ใช้งานสามารถติดตามข้อมูลการทำงานของเครื่องผ่านระบบตรวจสอบจากระยะไกล ช่วยวางแผนการบำรุงรักษาได้ล่วงหน้า รู้สถานะรถแบบเรียลไทม์ลดโอกาสเกิดปัญหาใหญ่ และช่วยให้การจัดการฝูงรถขุดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในมุมของผู้ควบคุมรถความรู้สึกขณะใช้งาน Kobelco SK350 ปี 2026 คือความมั่นใจการตอบสนองของเครื่องที่ดีทำให้ควบคุมงานได้ง่าย ลดความเครียดในการทำงานเสียงเครื่องที่เงียบขึ้นช่วยให้ทำงานได้อย่างมีสมาธิยิ่งขึ้น นี่คือรายละเอียดเล็กๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการใส่ใจของผู้ผลิตต่อประสบการณ์ของผู้ใช้งานจริง หากมองในภาพรวม รถขุดรุ่นนี้เหมาะกับผู้รับเหมารายใหญ่ บริษัทก่อสร้างโครงการโครงสร้างพื้นฐานและผู้ประกอบการเหมืองที่ต้องการเครื่องจักรที่เชื่อถือได้ ใช้งานหนักได้จริง และช่วยลดต้นทุนในระยะยาว แม้จะเป็นรถขุดขนาดใหญ่แต่การควบคุมที่ง่าย และระบบช่วยเหลือต่างๆทำให้แม้ผู้ควบคุมที่มีประสบการณ์ระดับกลางก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดรุ่นใหม่ในปี 2026 ที่ครบทั้งพลังความประหยัดความทนทานและเทคโนโลยีสมัยใหม่ Kobelco SK350 ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยชื่อเสียงของแบรนด์และการพัฒนาที่ต่อเนื่อง รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานยุคใหม่อย่างแท้จริง ท้ายที่สุดช่อง Drive X หวังว่าสคริปต์รีวิวในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับรถขุดรุ่นนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมาผู้ประกอบการหรือคนที่สนใจเครื่องจักรกลหนัก Kobelco SK350 ปี 2026 คือรถขุดที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและความคุ้มค่าในการลงทุนอย่างแท้จริง ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรและยานยนต์รุ่นใหม่ๆในอนาคต